โอ้โหตัวเดียวได้ตัวเดียวตัวใหญ่อยู่นี่ครับท่านผู้ชมโอ้สวยอยู่สวยอยู่ ก่อนอื่นก็สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็ มาเที่ยวท่าวังผานะครับมาไกลถึง60 กิโล ก็ มาเจอหมายนะครับพอดีเป็นหมายธรรมชาติน้ำฝายเหมือนกันนะครับ ก็ นี่ครับท่านผู้ชมเป็นฝายน้ำล้นเหมือนกันแล้วก็ เห็นเขาปล่อยน้ำนะครับ ก็คิดว่าน่าจะมีปลาอยู่นะครับ น้ำก็ไม่รู้ว่าจะลึกหรือเปล่านะครับเพราะว่าแถวนี้จะเป็นท่าทรายนะครับที่เขา ขุดทรายนะครับ ไปดูกันเลยครับลุ้นนะครับท่านผู้ชม นี่ครับ เดี๋ยวจะเอา นี่นะครับ เห็นปลาเริ่มออก มาลุ้นกันเลยครับ ปลาขาวครับ ปลาขาว เป็นปลาขาวครับท่านผู้ชม นี่ครับ นี่ครับเป็นปลาหนามครับ นี่ครับ ผู้ชม ก็ได้2 ตัวครับ เอาไปไหนอีกแต้มหนึ่ง แต้มหนึ่ง ได้1 แต้มครับ ไปเราไปต่อเลย ไปหว่านต่อ2 แต้ม น้ำลึกอยู่นะครับเนี่ยเย็นมากเลยครับผม มาลุ้นนะครับ ดูว่าจะถูกหรือเปล่า มีปลาหรือเปล่า เป็นทรายหมดเลยครับ ติดไม้ครับ ไม้ใหญ่เลย นึกว่าเป็นปลาครับ ตอไม้ ตอใหญ่เลย ไม่ชนสักตัวเลยปลา กินดอกไม้เยอะมากเลย จะได้กินข้าวกลางวันไหมเนี่ย ไม่มีสักตัวเลย ไม่มีสักตัวเลยครับวันนี้ ต้องลงไปหว่านข้างหน้าครับเพราะว่าใต้สะพานมันจะมีปลานะครับน้ำเชี่ยวนะครับ เขี่ยมันขึ้นมาเล่นนี่นี่ผมมีผาเนาะ
อืม
ไม่มีเลย หมายน่าจะมีปลา นี่แห้วครับไม่ได้สักตัวเลย มันจะอยู่ตรงไหนวะ
ขึ้นสะพาน
ตะบูนี่ ปลาตัวจอมกัน
ว่าน้ำมันขุ่นเนาะ
ใสเนาะ
มันใสเห็นล่ะ
ฝามันหันคนนะอยู่ข้าง ฝามันหันแต่มันร้อยอยู่ข้าง
น้ำมันใสแล้ว
ตัวเดียวได้ตัวเดียวตัวใหญ่อยู่นี่ครับท่านผู้ชม โอ้สวยอยู่สวยอยู่
อืม
โอ้ สวยครับสวย ปลานิลครับ ไอ้สวยครับ โอ้หมานอยู่หมานอยู่หมานอยู่ครับ โอ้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 โห โอ้ นี่ครับ สวยเลยครับท่านผู้ชมได้ตัวเดียวก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับวันนี้ ครับ ดูไอ้เจ้าบาน
เออ
ขึ้นก็ยากครับ ก็หว่านไปสาม
อืม
รอบนะครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ได้แค่ ปลาขาว2ตัวแล้วก็ปลานิลตัวหนึ่งนะครับ วันนี้เราก็มาทำ ย่างนะครับ ย่าง1ตัวก็พอกินอยู่นะครับ นี่ครับท่านผู้ชม วันนี้ก็ได้อีก2นะครับ นี่ครับ โอ้สวยครับท่านผู้ชมเป็นปลานิลครับ สวยๆอยู่ครับ นี่ครับได้อีก2ครับ ครับ ดูครับ เดี๋ยวครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปหว่านต่อนะครับ ก็ ครับเดี๋ยวเราข้ามไปหว่านฝั่งนู้นนะครับเพราะว่าฝั่งนู้นปลาเยอะนะครับ ก็เมื่อกี้ ไม่รู้จริงๆเพราะว่ามาหว่านแหไม่ได้คือเห็นแต่มอเตอร์ไซค์นะครับ เพราะไม่รู้ว่าพี่เขา ตกเบ็ดอยู่ตรงนี้นะครับ ก็จะมาขอโทษเขาไม่รู้เขาจะโกรธหรือเปล่า เนี่ยครับกำลังเดินไปนะครับ ไม่รู้จริงๆครับ รู้จริงๆนะครับว่าพี่เขาตกเบ็ดอยู่ตรงนี้นะครับ ขอโทษด้วยนะครับพี่ผมพูดแต่นะหวานกี้ บ่ได้หูหวานจำเบ็ดอยู่นี่ ก็ครับบอกว่าบ่หันด้วย อ๋อพี่เขาใจดีครับพี่เขาบอกว่า กำลังมาลงเพราะว่า พี่เขาบอกไม่เป็นไรนะครับผม ขอบคุณมากครับผม นี่นะครับสำหรับหมายนี้นะครับก็ถือว่าคุ้มอยู่นะครับ ท่านผู้ชม นี่นะครับ ผมมาวันนี้ก็ หว่านประมาณ5 รอบเองนะครับไม่ได้หว่านเยอะนะครับเพราะว่าน้ำมันใส พอเห็นตัวปลาอยู่นะครับปลามันจะอยู่ตรงริมๆนะครับเพราะว่า ปลามันจะมาเล่นกินใบไม้นะครับกินใบไม้ออกใบไม้อ่อนๆนะครับ พอวันนี้ก็ได้ ไม่เยอะนะครับพออยู่พอกิน การทำมาหากินของเป็นวิถีชีวิตของ แบบบ้านๆนะครับก็ได้ปลานิล ได้สวยๆนะครับ ก็เป็นปลาธรรมชาตินะครับนี่ครับ สวยๆครับแล้วก็ได้ประมาณ3 แต้ม แล้วก็มีปลาขาว4 ตัวนะครับ ก็ได้ต้ม กับข้าวอยู่นะครับ เห็นนะครับวันนี้ก็ พอกินนะครับ ท่านไหนที่ชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ค่ะสวัสดีครับ